สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กับเกม Like CookieRun นะครับ เริ่มเกมกันเลยนะครับ เออ กดผิดครับ เออ มาครับ
ดูลมเย็นเลยนะ
งั้นให้คุณเล่นนะ
โอเคครับ
ก็ ตอนนี้ก็มี
นี่สมบัติ
ใช่ สมบัติก็มีการอัปเดตปรับปรุงใหม่ครับ มองไม่ชัดหน่อยนะครับ ซอมบี้คุกกี้ เด็กชั้นสตาร์กล้องผมก็ใช้เป็นปฏิบัติการอัน iPad mini นะครับ คุณทำให้ได้คะแนนเยอะๆหน่อย อย่างน้อยห้าแสนนะ
ครับ
ดูเลยนี่นี่ก็จะมีเพิ่มคะแนนห้าสิบคะแนน มองไม่เห็นนะครับ มันน่าจะสว่างมาก อุ้ยคันจมูกอ่ะ มา มาต่อกันเออ
ผมมองไม่เห็นครับ
อุ้ยคุณไม่กระโดดนะกิบใจแอนน่ะ
ไม่รู้แล้วครับว่าผมจะเก็บใจแอนแต่ว่า แต่ว่าบาง
คะแนนครับคะแนนก็ได้
ครั้งก็ไม่ต้อง เฮ้ย
ขอให้ตายเร็วๆหน่อย
ผมเสียหายครับ ไม่ ผมไม่ตายหรอก
งั้นขอให้ข้ามไปเลยแล้วกัน เออโอ้ตายอีกแล้วอ่ะคุณสงสารจังเลยขอข้ามไปอีกเลย
นี่ไงหัวใจ
เป็นไงคะแนน อัดเดอมนมอัดเม็ดฮ่า
อะไรอมดมอับเบ